จดจำท่ารำก็ว่ายากแล้วนะคะ แต่ที่พระเอกหนุ่มดาวจากเมียนมา และต่างๆณัฐรุจี พระนางจากละครฟอร์มยักษ์ของไทย พี บี เอส จากเจ้าพระยาสู่อิรวดีต้องทำการบ้านแบบหนักหนาเลย ก็คือการใช้ภาษากายแบบนี้นะคะ ในการสื่อสารเรื่องราวค่ะคุณผู้ชม อย่างฉากที่คุณผู้ชมดูอยู่นี้นะคะ ก็คือฉากบุษบาเสียงทา บุษบาเสียงเทียนค่ะ จากบทวรรณคดีเรื่องอีเหนานั่นเองนะคะแม้ว่าจะเคยมีพื้นฐานการรำกันมาบ้างแล้ว แต่ว่าการต้องถ่ายทอดท่ารำที่ผสมผสานระหว่างไทยและเมียนมา ก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องมาเวิร์กช็อปกันใหม่หมดค่ะ เรียนรู้แลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรมระหว่างกันค่ะ
အော်သိပ်တော့ကွာခြားမှုမရှိပါဘူး။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒီအခုကနေတဲ့ကတိုက်တဲ့အပိုင်းတွေကကျွန်တော်တို့
พระเอกจากเมียนมาบอกว่าท่ารำของไทยและเมียนมาเนี่ยมีจังหวะที่ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะนะคะแต่ก็มีคล้ายกันโดยเสน่ห์อย่างในการรำแบบไทยก็คือมีความนุ่มนวล
မြန်မာ ရိုက် ဟန်ပေါ့နော် မြန်မာ ပုံစံသူ ပေါင်းပြီးတော့ လုပ်ထားတဲ့ ဟာမျိုးပဲ ရှိတာပေါ့။ ကျွန်တော်တို့က အဲ့ နှစ်ခုရဲ့ ညီမျှတဲ့
แต่ขณะเดียวกันก็มีบางจังหวะที่ต้องรวดเร็วแล้วก็โลดโผนด้วยค่ะ
အဓိက လှပမှုပါပဲ။ လှပမှုနဲ့ချစ်ခြင်းမေတ္တာကိုဖော်ကျူးတဲ့
ที่รำแต่ก่อนก็คือรำวงมาตรฐานแค่นั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็จะมีรายละเอียดเยอะกว่า แล้วก็บวกกับการที่มันเป็นการร่ายรำย้อนอดีตไปสมัยหนูนะคะ มันก็จะมีท่าที่อย่างรำวงปกติก็จะตั้งวงโค้งๆใช่ไหมคะ แต่ว่าสมัยนั้นเขาก็จะต้องแบบหักเป็นมุมๆนิดนึง เพราะว่าได้อิทธิพลจากพม่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วก็
ในละครจากเจ้าพระยาสู่อิรวดีนะคะ มีสองช่วงเวลาด้วยกันที่จะเล่าผ่านละครเรื่องนี้ก็คือมีอดีตค่ะคุณผู้ชมคะ และก็ปัจจุบันนะคะ ตรงส่วนที่ยากก็คือการนำเสนออดีตค่ะ อย่างเรื่องท่ารำนาฏศิลป์ต่างๆ ก็ต้องมีการค้นคว้าข้อมูลเพื่อความสมจริงด้วย ได้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนาฏศิลป์ก็คือครูเอ็มและครูอั๋นจากคิดบวกสิบมาช่วยฝึกสอนนะคะ ซึ่งความยากก็อยู่ที่ขั้นตอนการวิจัยและศึกษาหาข้อมูลนี่แหละเพื่อนำท่ารำสมัยกรุงเก่ามาประยุกต์ให้เข้ากับพื้นฐานนาฏศิลป์ไทยในปัจจุบันด้วยค่ะ
ก็คือวงอย่างสมัยนี้ครับเวลาเราตั้งเราก็จะมีความยาวที่ตั้งออกมาเป็นวงยาวได้ขนาดนี้แต่พอมันถูกย่อลง มันก็จะต้องมีการแล้วเส้นพอกลับกันว่าพอเราย่อลง ไปสอดคล้องกับภาพจิตรกรรมที่มีภาพนาฏกรรมในยุคสมัยนั้นนะครับว่าเออเป็นภาพอย่างนี้แล้วก็เส้นเขาถูกย่อลง มากขึ้นมันก็เลยรู้สึกว่าความแตกต่างกันครับตรงนี้ที่จะเห็นได้ชัดเจน
ก็ใช้วิธีการดูจากภาพจิตรกรรมฝาผนังบ้างที่มีภาพจิตรกรรมในอดีตหรือว่าสมุดข่อยในสมัยอยุธยาว่าเอ่อ
ใช่ครับ
movement หรือการ composition ของของตัวละครหรือว่าภาพเหล่านั้นครับมีท่าทางเป็นอย่าง
เราก็อยากที่จะนำเสนอศิลปะตรงนั้นนี่ว่าเอาเข้าจริงเนี่ย ถ้าเกิดเราย้อนเวลากลับไปสมัยอยุธยากรุงเก่า เราจะเห็นท่ารำแบบไหน การแสดงจะเป็นแบบไหน เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วที่เราเห็นการแสดงโขนละคร ต่างๆในปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ ลักษณะที่มีแบบแผนในแบบรัตนโกสินทร์เราต้องการที่จะทำให้ศิลปะเราเนี่ยกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง และเราอยากจะให้มันเป็นสิ่งที่ดูได้กับคนรุ่นใหม่
ก่อนหน้านี้ค่ะจากเจ้าพระยาสู่อิรวดีนะวางแผนจะ on air ตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้ว แต่ว่าด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วก็ต่อเนื่องด้วยเหตุการณ์ทางการเมืองในเมียนมานะคะทำให้กองละครเนี่ยต้องพับโปรเจกต์ที่จะเดินทางไปถ่ายทำที่เมียนมาไว้ก่อนด้วยค่ะ แล้วก็มีการปรับบทกันใหม่นะคะ ใช้การเล่าเรื่องในเมืองไทยให้มากขึ้น แล้วก็ตอนนี้ต้องดึงเทคโนโลยีมาแล้วค่ะ Visual Effect นะคะมาช่วยเพิ่มความสมจริง ก็เลยคาดว่าน่าจะ on air ได้ภายในปีนี้ละค่ะ